นกเขา
เป็นคำพูดแทน
ไม่ใช่นกเราหรือว่าไง
โหน่ง
เออ
มีเงินทั้งสองหมื่นไหม
โอ้ยสามหมื่น
เออ ซื้อควายน่ะ ซื้อควายเลี้ยง
อะ
รู้จักควายไหม
มีเขาไง
เออโอ้ยนี่เก่งขึ้นเยอะ
โอ้
ไปไหนก็ไปละ
พี่ ตลกเล่นแล้ว นะ
กำลัง
เล่นแล้ว เอออ่านอ่ะ
เฮ้ย เขากินข้าวบาปบาปบาป
ไม่ก็ดูเรามั่งไม่ใช่ว่ากินอย่างเดียว
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรพี่ทานไปเลยเลยครับทานไปเลยครับอ๋อตามสบายครับ
เออ เออ
อ่าผมมี
อ๋อเพราะอาหารที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ
เออ พี่สั่งนี่มากินนี่อร่อย
อ้าว
นี่ผมแนะนำให้ หอยเมียผม และสดด้วย
หอยอะไร
หอยอะไรนะ
หอยเมียผม
มันเป็นยังไงวะ
หอยนางรม
อ๋อ
เมียผมชื่อลม
ลม
นางลม
อร่อยมาก
ฮะ
ใครบอกว่ากินหอยนางรมแล้วจะเสริมสมรรถภาพทางเพศ ใครบอกว่ากินไอ้นู่นไอ้นี่
ช่วยได้ไหม
จะช่วยอย่างงู้นช่วยอย่างนี้ อย่าไปเสียเงินเสียทองเลยครับ
อือฮึ
บางคนนะครับขอโทษนกเขาไม่ขัน ไปซื้อยาสมุนไพรไปซื้อยาต่างประเทศมั่งหมดเป็นหมื่นเป็นแสน
นกเขานี่คืออะไรครับ นกเขา
เป็นคำพูดแทน
ไม่ใช่นกเราหรือว่าไง
โหน่ง
เออ
มีเงินทั้งสองหมื่นไหม
โอ้ยสามหมื่น
เออ ซื้อควายน่ะ ซื้อควายเลี้ยง
อะ
รู้จักควายไหม
มีเขาไง
เออ
โอ
โอ้ยนี่เก่งขึ้นเยอะ
้
นกเขาเป็นชื่อเป็นชื่อนก
ไม่ใช่นกของคนอื่นแล้วเราเอามาเลี้ยง
ไม่ใช่
อยู่กับเราไหมนกเขาเนี่ย
ก็อยู่กับเราไง
อยู่กับเรา
เออ
เอาใส่กระเป๋าไว้
ไม่ได้ใส่กระเป๋าไว้มันติดอยู่แล้ว มันติดมาตั้งแต่กำเนิดเลย
นกเขาเหี้ยอะไรมาติดอยู่กับกำเนิด
ชื่อมันไม่ใช่ชื่อนกเขาหรอกแต่เขาเรียกแทนแทนกันว่านกเขาไม่ขันเอออย่างเงี้ยไม่สู้อะไรอย่างนั้นน่ะ
ลิ้นไก่สั้น
ไม่ใช่ลิ้นไก่ มันพูดไม่ได้อ่ะ
รูปร่างมันยังไง
อ่านี่เนี่ย เนี่ย เข้าใจยัง
<laughs> รู้แล้ว
บางคนนะครับไปหมดเงินหมดทองซื้อยามาเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยสู้กับเขา
อะไร
อ่า
นกขันเขาไอ้ขันกับเขาบ้าง
นกเขาขัน
ไม่ต้องหรอกครับ มีปากกาและจดไว้ถ้าไม่มีปากกาจำก็ได้ครับ
เป็นสูตรเด็ดไหมเนี่ย
ไข่ไก่สองฟอง
วา
เออ
จำไว้ครับ
ย
ของใกล้ตัวหาง่ายๆ
ง่ายๆ
ไข่ไก่สองฟองนะครับจำ
อ่า
อืม
ไว้ครับกล้วยน้ำว้าสองลูก
สองลูก
กล้วยหอมได้ไหม
กล้วยน้ำว้าสองลูก
ครับ
และขอเป็นเบียร์อะไรก็ได้สักหนึ่งกระป๋อง
อ่า
ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
อะไร
มะเขือเทศอีกสองลูกว้า
มะเขือยาวได้ไหม
มะเขือเทศสองลูก
ครับ
แล้วก็ทุเรียนอีกสองพลู
อ่า
กินให้หมด
อืม
นี่
แข็ง
นิ้วนี่แข็งเป๊ะนั่งเคาะโต๊ะเออ
พาส่งโรงพยาบาลเลย ถึงว่าพักนี้อาการมึงเปลี่ยนไปเยอะ
อย่า
เพี้ยนเพี้ยนไงครับคน
อย่าได้เผลอไปกินนะครับตายตายเชียวนะ
อ๋อ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด